ปีศาจแดงดำเอซีมิลานยื่นข้อเสนอเบื้องต้นให้กับมัสซิมิเลียโน อัลเลกรีอดีตกุนซือมากประสบการณ์ของยูเวนตุสเพื่อเข้ามารับตำแหน่งกุนซือคนใหม่แม้ว่าเจ้าตัวจะยังคงอยู่ระหว่างการเจรจากับนาโปลีก็ตาม ทัพ ปีศาจแอดงดำกำลังมองหาหัวหน้าโค้ชคนใหม่เข้ามาแทนที่เซคิโอคอนไซเซาเพื่อเตรียมทีมสำหรับฤดูกาลหน้าและหลังจากที่มีการแต่งตั้งอิกีตาเร่เข้ามาเป็นผู้อำนวยการกีฬาเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา รอสโซเนรีก็เดินหน้าผลักดันอย่างเต็มที่เพื่อดึงตัวอัลเลกรีกลับมาคุมทีมอีกครั้ง ล่าสุดกัลโช่เมอร์กาโต้สื่อดังของอิตาลีรายงานว่าอัลเลกรีคือตัวเต็งอันดับหนึ่งที่จะเข้ามารับตำแหน่งที่มิลานในซัมเมอร์นี้โดยมิลานได้ยื่นข้อเสนอเป็นสัญญา สาม ปีพร้อมค่าเหนื่อย สามจุดห้า ล้านยูโรต่อฤดูกาล ขณะเดียวกันนาโปลีซึ่งกำลังเจรจาคว้าตัวอัลเลกรีเช่นกันได้เตรียมเสนอค่าเหนื่อยให้กุนซือรายนี้สูงถึง หก ล้านยูโรต่อฤดูกาลในสัญญา สอง ปี ทั้งนี้รายงานยังระบุด้วยว่าตัวอัลเลกรีกำลังเรียกร้องค่าเหนื่อยจาก เอซี มิลานที่ ห้า ล้านยูโรต่อฤดูกาลพร้อมโบนัสต่างๆซึ่งคาดว่าเขาอาจตัดสินใจเลือกสโมสรต่อไปของได้เร็วที่สุดภายในวันศุกร์นี้